อาร์เน่อ สล็อต กุนซือลิเวอร์พูลถึงกับบ่นอุบหลังทีมบุกพ่ายท็อตแนมฮอตสเปอร์ หนึ่งต่อศูนย์ ในศึกคาราบาวคัพรอบรองชนะเลิศเลกแรก พร้อมตั้งคำถามถึงการตัดสินใจของสจ๊วร์ต แอตเวลล์ผู้ตัดสินที่ไม่แจกใบเหลืองที่สองให้ลูคัส เบิร์กวาน ซึ่งต่อมากลายเป็นคนยิงประตูชัยให้เจ้าบ้าน เหตุการณ์เกิดขึ้นในนาทีที่ แปดสิบสี่ เบิร์กวาน ซึ่งมีใบเหลืองติดตัวไปเสียบสกัดคอสตาซิมิคาแต่รอดพ้นการโดนไล่ออกจากสนามไปแบบเฉียดฉิว ก่อนจะมาส่งบอลซุกตาข่ายในอีกสองนาทีต่อมา สล็อตเผยความรู้สึกถึงเกมนี้ว่า ผมไม่เคยคิดว่าเราจะแพ้เลย โดยเฉพาะหลังจากผ่านช่วง สิบห้าถึงยี่สิบ นาทีแรกไปเพราะสเปอร์สเริ่มเกมได้ดีกว่าเรา แต่หลังจากนั้นเราคุมเกมได้หมด เล่นในครึ่งสนามของพวกเขาแทบทั้งเกม ครองบอลได้มากกว่าเยอะมากแต่คุณต้องมีสมาธิไปจนจบเมื่อต้องเจอกับทีมที่เล่นบอลดีแบบนี้ เรื่องการตัดสินจังหวะสำคัญสล็อตไม่อ้อมค้อม มันมีผลอย่างมากต่อผลการแข่งขัน การเสียประตูและผู้เล่นที่ทำประตูควรโดนใบเหลืองที่สอง ผมไม่มีอะไรจะโต้แย้งเลยในเรื่องนี้ เบิร์กวานควรโดนไล่ออก เขายังเล่าเสริมถึงบทสนทนากับผู้ตัดสินที่สี่ ผู้ตัดสินที่สี่บอกผมว่าทำไมถึงไม่ให้ใบเหลืองที่สอง แน่นอนว่าเขาต้องฟังมาจากแอตเวล ถ้าคุณหยุดเกมโต้กลับด้วยการเข้าสกัดแบบนั้น คุณก็ให้ใบเหลืองได้แต่พวกเขาไม่คิดว่าเป็นอย่างนั้น สุดท้ายสล็อตสรุปด้วยความเสียดายแต่ยังไม่หมดหวัง นี่คือสิ่งที่เราอาจต้องถกเถียงกัน ผมเกลียดการแพ้แต่ยังดีที่ยังมีนัดที่สองให้เราได้แก้มือ แฟนหงแดงคงหวังว่านัดต่อไปในแอนฟิลด์ทีมจะทวงคืนให้ได้ แฟนๆลิเวอร์พูลมีความคิดเห็นกันอย่างไรบ้าง คอมเมนต์บอกกันด้วยนะ ขอขอบคุณทุกท่านที่รับชมคลิปจนจบ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้พวกเราด้วยนะ ขอบคุณค่ะ